โลโลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับ King's Raid กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัว Estelle นะครับ กับตัว Shakmeh นั่นเองนะครับแต่จริงๆก็ผมก็เคยเล่นไปแล้วนะครับสำหรับคลิปก่อนๆก็มีแบบโผล่มาบ้างเนาะ แบบโผล่มา ในทีมบ้างแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเป็นตัวหลักนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้เดี๋ยว2คนนี้จะได้ขึ้นมาเป็นตัวหลักแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกทำไมต้องเอามา2ตัวเพราะว่า ขี้เกียจไปทำคลิปแยกเยอะนะครับ ก็วุ่นวายอะไร <laughs> ก็เลยแบบยังไงก็แบบใช้2ตัวเป็นตัว sup ได้อยู่แล้ว ก็เลยจับมารวมทีมเป็นทีมเดียวกันแม่งเลยนะครับทำแม่งคลิปเดียวเลย แล้วก็ต้องขอบคุณDark Lord Kazel วันนี้นะครับ ที่มาช่วยเป็น DPS นะครับ แล้วก็ ดันวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับ เป็นพี่ Siegfried คนเดิมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวนี้ก็หลังจากที่ Dark Legion Raid มันโดน nerf ไปก็ผมน่าจะมาใช้บริการเฮียแกบ่อยนะครับ ในการแบบลองทีมอะไรต่างๆเนาะก็น่าจะโอเคนะมาเป็น stage 5แล้วกันเนาะทีมก็ line up ก็คล้ายๆเดิมๆนะครับ แค่เปลี่ยนเอา Shakmeh ใส่ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็เอาคาเซลออกเอา Dark Lord Kazel มาใส่แทน จริงๆที่ใช้ Dark Lord Kazel นี่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าคาเซลแกออกบ่อยเกินเดี๋ยวจะเบื่อหน้าคาเซลเอานะครับ ก็เลยเอา Dark Lord มาใส่แทนเลย ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะสองตัวนี้ <laughs> เนี่ยเป็นคล้ายๆคาเซลแหละแต่เป็น Dark Lord Kazel นะครับเดี๋ยวถ้าเจอนั่นแหละ <laughs> ก็ บิวก็คล้ายๆเดิมนะครับจุติอะไรก็คล้ายๆเดิมเลย แต่ว่าผมขอโกงนิดนึงนะครับ มีตัวลูเชียสที่ใส่ TM มา เพราะว่าถ้าสมมุติไม่ใส่ TM มานี่มันจะ boost damage ของ Dark Lord ได้ไม่สุดนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเรา boost damage Dark Lord ได้ไม่สุดมันจะจบไม่ทันเวลานะครับ ผมเคยตีแล้วก็ เวลาหมดก่อนนะ แล้วก็แพ้ไปเลย <laughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวใส่ TM ให้นิดนึงแล้วกัน ยังไงก็ของน้อยอยู่ละ ก็ขอโทษด้วยนะ ถ้าสมมุติใครแบบคิดว่าโอ้ยใส่ TM มันกระจอกนี่หว่าเนี่ย ขอโทษด้วยนะ ผมต้องขอ boost จริงๆ ไม่งั้นมันเอา Siegfried ไม่ลงนะครับพอขอโทษด้วยแล้วกัน แล้วก็ จุติก็คล้ายๆเดิมๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อีวานก็ประมาณนี้ จริงๆก็อีวานผมอัพเป็นอันนี้นะครับนะถ้ากลางวงมันจะได้ CC Resist 500 นะครับไอวง skill 2นี่นะทำไมเอา CC Resist 500 นะครับ เพราะว่าเผื่อว่าถ้าสมมุติไอตัว Siegfried มันแบบน็อกทีมผมมันจะเผื่อว่ามันจะไม่ล้มบ้างนะครับ เผื่อจะมีโอกาสบ้างนะเผื่อ Siegfried จะเห็นใจให้ทีมไม่ล้มบ้าง แล้วก็มีตัวเทลลี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีตัว Shakmeh เหมือนเดิม แล้วก็ Shakmeh นะครับผมใส่จุติมืดให้ตัว Shakmeh ด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมไปลองเล่นมาแล้วนี่ Dark Lord Kazel ช่วงประมาณ wave แรกๆนะครับ ก่อนที่จะได้เซตทีมนี่ตัว Dark Lord Kazel มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโดนตีตายสูงมากเลยนะครับ ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราจะ เอา Shakmeh มากัน damage มันนิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยว Dark Lord Kazel ผมจะโดน Siegfried ตีแล้วก็ขาดใจตายไปนะครับ โอเคก็ comp ก็อย่างนี้แหละครับ เปิดจุติไปหมดยัง น่าจะเปิดจุติไปหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไล่เปิดให้อีกทีก่อนนะครับ เผื่อไม่ชัวร์แหมไม่ได้ไปดูในคลิปด้วย อันนี้ก็เดิมๆฝั่งนี้น่าจะเปิดไปหมดแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันเลยแล้วกันเกือบลืมนะครับ ก็ทำไมผมต้องมาลง Siegfried Raid Stage 5 ด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าสมมุติเราไปลง stage อื่นมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไอคลิปที่แล้วผมก็ลง Siegfried Raid Stage 5 นี่แหละครับ แต่ ก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะลง Siegfried Raid Stage 5 นะเพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบเหมือนมาตรฐานเดิมไงเพราะว่ารอบแล้วเราก็ใช้แค่ตัว Estelle ใช่ไหมล่ะแค่เพิ่ม Shakmeh มานิดนึงนะครับมันจะได้แบบ ขอบคุณ ไปเจอกันในเกมเลยแล้วกันโอเคเจอกัน โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ลงAPK ของ King Raid นะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นบน Emulator นะ อย่าลืมไปลงกันด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นอาจจะมีปัญหาหลุดจนหัวร้อนก็ได้เลยนะครับแบบผมนี่ผมเคยหลุดใน Eclipse นะครับซึ่งแม่งตอนนั้นโคตรหัวร้อนเลยนะครับกดไป4เม็ดตายเลยหลุดทีมแรกทีมหลักด้วยจากนั้นผมก็ไม่เอาอะไรอีกเลยครับ <laughs> อย่าลืมไปลง APK กันนะไม่งั้นมันจะหลุดบ่อยมากนะครับสำหรับคนที่เล่น Emulator นะแต่ว่าคนที่เล่นในโทรศัพท์ก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับไม่ต้องลงหรอก ผมยังไม่ลงก็เล่นได้ปกตินะครับ โอเคนี่ <coughs> กลับมาเกมกันดีกว่านะครับ นี่ก็คือข้อดีของ Dark Lord Karcel ในการมาลงด่านนี้ก็คือตัว Dark Lord Karcel มันจะไม่มีวันโดนล็อกนะครับเพราะว่า Dark Lord Karcel ไม่มี mana นั่นเองนะ ถ้า Dark Lord Karcel โดนล็อกนี่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์มากเลยนะครับคลิปผมนี่อาจจะแบบโด่งดังมากเลยเพราะว่า Dark Lord Karcel โดนล็อกได้นะครับแม่งตัวไม่มี mana โดนล็อกได้ไงวะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะตีฟรีไปได้เรื่อยๆนะครับเนี่ย พอ Siegfried ล้มปุ๊บ Dark Lord Karcel ก็ตีฟรีแล้วนะครับจังหวะนี้ แม่งชาร์จดาบอีกมึงไม่ได้ตีฟรีละ เนี่ยแล้วก็ตีฟรีไปเลยนะครับรอบนี้ ก็โอเคเลยนะครับแบบคนเล่น Dark Lord Karcel ก็ชิวๆนะครับ Siegfried หลอมๆเลย โอเคก็ช่วงประมาณ phase 1ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะนะครับ จะมีปัญหาสุดๆก็ประมาณ phase 3นะครับ phase 3นี่นรกของแท้เลยนะครับถ้า ตัวของฮีโร่ในทีมเรานี่ไล่ skill แบบ ไม่ทันหรือว่าไล่ skill ผิดทีนี่คือแตกเตรียมตัวแตกกันได้เลยนะครับเพราะว่า ด่านหลังๆนี่แบบแทบจะโดนล็อกกันรัวๆผมบอกเลย เนี่ยเจอดาบอีกแล้ว ไม่เงยดาบมาบ่อยแล้วเกินพี่ซิกฟีด เล่นดาบบ่อยเนี่ยเราอะ โอเคได้วงลูเชียสมาอีกครั้ง ตอนนี้ก็ Dark Lord Karcel ก็ตีฟรีไปเลยนะครับ DPS แม่งจะขึ้นสูงนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้า Siegfried มันล้มมันจะได้ damage เพิ่มนะครับแล้วก็ ถ้าสมมุติมันยิงดาบ เมื่อแอนิเมชันการยิงดาบของมันหมดลงแล้วนะครับ Siegfried จะล้มนะครับแน่นอนเลย 100% เพราะว่ามันเขียนใน skill นะครับถ้ามันไม่ล้มก็คือ มันตายนั่นแหละถ้ามันไม่ล้มก็คือมันตายแล้วก็เปลี่ยน phase นะครับจะมีอย่างเดียวที่มันไม่ล้มแต่ถ้ามีอย่างอื่นด้วยก็คงจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกันอีกครั้งนะ เนี่ย phase 2ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบอสมันยังตีไม่ถึงแถวหลังเนาะยังตีถึงแถวกลางๆอยู่เลย แต่ถ้ามันตีถึงแถวหลังเมื่อไหร่ก็ เตรียมตัวรับแรงปะทะได้เลย ก็ตอนนี้บอสโอ้ เวลาค่อนข้างจะดีเลยนะ น่าจะจบ phase 2ช่วงประมาณ 1 นาทีครึ่งมั้งน่าจะจบไหมไม่จบว่ะ โอเค ประมาณ1นาที29นะครับ จบ phase 2ก็โอเคอยู่นะครับ รอบก่อนนี่ผมประมาณ1นาที20จบ phase 2ก็โอเคขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังถือว่าช้าอยู่ดีแหละถ้าเอาจริงๆ ถ้ามีของเยอะก็น่าจะผ่านได้เร็วกว่านี้นะครับผมว่านะ โอ้ย จะตายไหมเนี่ย <laughs> ลูเชียสกด skill 1ทันนะครับ ก็คือเพิ่ม damage เอ้ยไม่ใช่ เพิ่ม <laughs> ได้ heal ขึ้นมาแล้วเพิ่ม damage อะไรวะ ได้ heal ขึ้นมาแล้วก็ลด damage กายที่ได้รับด้วยนะครับ ก็อยู่กับ Siegfried นี่ก็คือสบายเลย นะตัวลูเชียสเนี่ย แต่ว่าถ้าสมมุติลงตัวเดียวผมไม่ค่อยแนะนำลูเชียสเท่าไหร่ น่าจะเป็นอีวานนะ น่าจะโอเคกว่า อีกแป๊บนึงก็น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบประมาณ 30 วิก็น่าจะจบละ Siegfried ดาบใหญ่เหลือเกิน ปาดกว้างมาก เมื่อไหร่จะยิงดาบเนี่ย Siegfried ยิงดาบเฮ้ย มันจะไม่จบนะเนี่ย ถ้ามึงไม่ยิงดาบอ่ะ ขอยิงดาบสักทีนะ Siegfried ปาดมันเลยนะ ปาดมันเลยนะถ้ายิงดาบ โอเค ยิงดาบแล้วครับ รอบนี้น่าจะจบแล้วนะครับ ถ้าสมมุติยิงดาบเสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อย น่าจบแล้วนะครับ เพราะว่า Siegfried นี่จะแบบเลือดไหลรัวๆเลยนะครับ ครึ่งน่าจะจบ ครึ่งไม่จบนะครับ โอเค แต่ว่าน่าจะจบทันอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัว เพราะว่า Dark Lord Castle เราไม่มีทางโดนล็อกนะครับ ก็คือได้ DPS รัวๆเลย ว่างั้นเถอะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์นี้เจอกัน บ๊ายบาย โชคดี